สวัสดีครับ Ber7 ขอนำเสนอ เหล่านักฟุตบอลที่มีความสำคัญต่อสโมสร ที่ได้รับการ retire หมายเลขเสื้อของพวกเขา Roberto Baggio เทพบุตรเปียทองคำ ตำนานที่โด่งดังกับทีมจูเวนตุสและฟิออเรนติน่า Roberto Baggio ย้ายเข้ามาลงเล่นให้กับทีมน้องใหม่บาชาในปี สองพัน ครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงบั้นปลายอาชีพของบาโจแล้วด้วย ตลอด สี่สิบ ปีที่น้องใหม่อย่างบาชาสามารถขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ แต่ก็มักจะอยู่ได้แค่เพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ตกชั้นไปซีเรียบี แต่ในตลอด สี่ ปีที่ Roberto Baggio รับใช้สโมสร ทีมก็ไม่เคยตกชั้นเลย แถมบาโจยังสามารถพาทีมท้ายตารางอย่างบัชชา จบซีซั่นด้วยอันดับที่ แปด สิบสาม เก้า และ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนได้อีกด้วยครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เกมที่บักโจลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ยิงไปทั้งหมด สี่สิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ สโมสรบัชชาจึงประกาศ retire เสื้อหมายเลข สิบ เพื่อเป็นเกียรติให้กับสุดยอดดาวยิงคนสำคัญของทีม